สวัสดีครับผมหนุ่มครับวันนี้จะพามาชมนะครับการเตรียมงานนะครับสำหรับการจัดอบรมวินาศภัยในวันพรุ่งนี้นะครับกับทีมของสบายแม็กซี่นั่นเองนะครับคุณชายและก็คุณบอสนะครับพิกัดเลยนะครับที่โรงแรมนะครับบายาสิตานะครับในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ที่โรงแรมนะครับขึ้นบันไดตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับขึ้นบันไดตรงนี้เลยนะฮะเดินขึ้นบันไดไปนะครับด้านก็จะเจอด้านบนนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็เข้าอบรมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้นะครับเอาบรรยากาศการเตรียมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับพรุ่งนี้แน่นอนนะครับมีหลายท่านที่เข้ามาอบรมในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็สอบในวันถัดไปนั่นเองนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับกับทีมของสบายแม็กซี่นะครับแล้วก็ทีมกับสบายเทคโนโลยีนั่นเองนะครับมาเตรียมงานแล้วก็เตรียมห้องไว้ให้พร้อมนะครับสบายแม็กซี่เพื่อนซี้ติวให้นะครับพิชิตข้อสอบบัตรนายหน้านั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Easy Sale มาให้ด้วยนะครับในกลุ่มของสบายสปีดแล้วก็จะมีนะครับนครหลวงอีกด้วยนะครับที่จะมากันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับบรรยากาศเตรียมงานกันวันนี้มีของรางวัลพรุ่งนี้มาแจกกันเยอะมากมายแน่นอนนะครับลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยนะครับทุกท่านครับแล้วก็มีหนังสือให้นะครับมีคู่มือในการอบรมเกี่ยวกับระบบ Easy Sale ด้วยนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับกับสถานที่อบรมนะครับโรงแรมบายาสิตานะครับมขนั่นเองนะครับกับทีมสบายแม็กซี่นั่นเองครับ